แกงมัสมั่นนะคะ ทำง่ายมาก ใครไม่ทำไม่เป็นนะคะ ใครที่ทำไม่เป็นอยากลองหัดทำติดตามนะคะ ติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะ และเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คือว่าเมื่อเราเอากะทิใส่หม้อแล้วนะ เราก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เคี่ยว เคี่ยวกะทิก่อนนะ เคี่ยวกะทิก่อน น้ำกะทินะคะ ตอนที่เทกะทิใส่หม้อนะ เททั้งหัวและหางลงไปเลยนะ นะคะ ไก่หนึ่งกิโลแม่ค้าจะใช้น้ำกะทิครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็เครื่องแกงประมาณสามร้อยกรัมนะ อืม โอเค หลังจากที่ได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะตักกะทินะคะ ตักกะทิแบ่งใส่ถ้วยไว้นะคะ ขั้นตอนนี้แม่ค้าจะไม่ใส่หอมซอยนะคะ เพราะว่าไม่ได้หาไม่ทัน อันนี้จะเป็นเครื่องแกงมัสมั่นนะคะ ขนาดประมาณสามร้อย สามร้อยกรัมนะ ใส่เครื่องแกงมัสมั่นลงไปเลยจ้ะ โอเคค่ะ เราใส่เครื่องแกงมัสมั่นลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เปิดไฟเหมือนเดิมนะ เครื่องแกงพอมันโดนน้ำกะทินะคะ มันก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีแบบนี้เลยนะ ขั้นตอนต่อไปนะ คือเราจะเคี่ยวอย่างนี้นะคะ ให้มันแตกมันนะ เครื่องแกงมัสมั่นนะคะ พอโดนน้ำกะทิสีมันจะเป็นแบบนี้นะ แต่น้ำกะทิลูกค้าอย่าลืมว่าลูกค้าไปเคี่ยวให้มันแตกมันก่อนนะ พอเริ่มแตกมันนะคะ เราก็แบ่งกะทิออกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในหม้อแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้า อยากเติมกะปินะคะ อยากเติมกะปิ นิดนึงนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะกะปินะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่แม่ค้าอยากใส่นะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะ ใส่ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องเติมน้ำมะขามสักหน่อยหนึ่ง หนึ่งช้อนนะคะ เติมน้ำมะขามไปหนึ่งช้อนนะจ๊ะ มันจะได้กลมกล่อมนะคะ เห็นไหมลูกค้าเห็นไหมมันเริ่มจะ แดงแล้วนะคะ นะ เครื่องแกงของที่ร้านเราอ่ะ เราจะไม่ใส่ เครื่องข้าวหมก จะไม่ใส่เครื่องแกงเผ็ดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการให้มันมีรสชาติเผ็ดก็แจ้งได้นะคะ แจ้งได้ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปนะ เยอะมากไก่วันนี้ โอเค แล้วเราก็ ทิ้งไว้นะคะ หลังจากที่เราใส่ไก่ลงไปนะคะ ใช้เวลาในการเคี่ยวไก่สุกก็ประมาณ ยี่สิบ นาที นะคะ ยี่สิบ นาทีนะ ทิ้งไว้ก่อนเลย แม่ค้าจะใส่ กะทิที่เคี่ยวไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเราก็เคี่ยวต่อไปเลย แล้วก็ใส่มัน หลังจากที่ใส่กะทิส่วนที่สองไปแล้วนะ ใส่มันฝรั่งไปเลยจ้า เคี่ยวนะคะ ต่ออีกนิดนึงนะคะ สีแดงมากเลยเห็นไหมแกงมัสมั่น ให้ไก่สุกนะคะทีนี้นะ หลังจากที่เรา ใส่น้ำกะทิส่วนที่สองใส่มันฝรั่งลงไปนะคะก็เคี่ยวต่ออีกนิดนึงนะ หลังจากที่เคี่ยวได้สักพักนะคะ เนื้อมันยังเป็นอย่างนี้นี่คือยังไม่สุกนะลูกค้าให้มันย่นอีกนิดนึงนะคะ ต้องตุ๋นไปอีกนิดนึงนะคะยังไม่สุกนะ ตุ๋นไปอีกนะคะ ตุ๋นไปอีกหน่อยนะคะ เริ่ม เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ น่าทานมากเลย ค่ะแกงมัสมั่นนะคะพอแกงออกมาแล้วนะคะต้องให้มันแตกมันแบบนี้นะ มันจะน่าทานมากลูกค้าน้ำมันไม่หลงเหรงอ่ะเออ น่าทานมากเห็นไหม มีมันฝรั่งด้วยนะคะ แกงมัสมั่นไก่นะคะ น่าทานมากค่ะลูกค้า โอเค